ครับวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการติดเทป OPP นะครับ ถามว่าเทป OPP นะครับติดนะครับ เพื่อประโยชน์อะไรนะครับหนึ่งนะครับก็ความสวยงามสองนะครับก็ จะเป็นการป้องกันนะครับ ตรงบริเวณชายหน้าปีกนะครับ ของเครื่องร่อนเวลาชนนะครับ มันจะได้ป้องกันการ ยุบการพังได้ นิดนึงนะครับ ก็ สำหรับปีกนะครับ แบบเดี๋ยวผมจะ เขียนนะครับ แล้วก็จะลงให้ในเพจนะครับ หรือใต้คลิปนี้นะครับ ในใต้ช่อง YouTube นะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ก็วันนี้เรามาดูเทคนิคการติด OPP แล้วก็การประกอบปีกอย่าง ง่ายกันก่อนนะครับ ก็ วิธีการนะครับ ก็แผ่นรองตัดนะครับ ก็วางลงนะครับผมวางลงกับแผ่นรองตัดเลยนะครับ สังเกตเวลาใช้แผ่นรองตัดนะครับ เส้นมันจะตรงกันนะครับทางด้านบนด้านล่างนะครับ ก็ จะได้รวดเร็วนะครับ ถ้าใช้แผ่นรองตัดนะครับก็ขั้นตอนต่อไป เรา mark ไว้แล้วเราก็ติดเลยนะครับ ขั้นตอนนี้ จะติดสีอะไรนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับ ความชอบได้เลยนะครับ เอาที่ชอบนะครับ ก็ยก อันนี้ติด การติดเทป OPP เนี่ยติด ไม่ได้ fix นะครับว่าติดสุดหรือไม่สุดครับ ก็ได้หมดนะครับ ขึ้นอยู่กับ ความชอบอีกเหมือนกันนะครับ ก็ติดมาก็จะได้เป็นลักษณะ แบบนี้นะครับ อยู่ที่ความชอบนะครับ อันนี้ นะครับไม่ผิดนะครับ ใครบางคนก็ติดถึงแค่ตรงนี้นะครับ ก็ได้เหมือนกันนะครับ ได้เหมือนกันนะครับ แต่สำหรับ เทคนิคของผมนะผมจะติดสุดนะครับ ถามว่า มีวัตถุประสงค์อะไรนะครับ ก็หนึ่งนะครับ ผมว่าความสวยงามนะครับ ป้องกันได้สุดปลายปีกนะครับ สองนะครับ พอมีความสวยงามก็ต้องมี ความแข็งแรงนะครับ ยิ่งเรายึดเยอะนะครับ มันก็จะเพิ่มความแข็งแรงขึ้นมานะครับ หลังจากได้แบบนี้นะครับ ผมก็จะเอาคัตเตอร์นะครับ ตัดตรงนี้เห็นไหมครับ นี่ครับ เพื่อผมจะพับตรงนี้ลงไปก่อนนะครับ ถามว่าถ้าไม่พับเนี่ยมันอาจจะเกิดรอยย่นได้นะครับ สำหรับเทคนิคนี้ก็นำไปปรับใช้ได้นะครับนี่ครับ ค่อยๆเอามือ ไล่นะครับไล่แบบนี้รีด ให้มันงอแบบนี้นะครับนี่ครับ เสร็จแล้วก็ ใช้ฝ่ามือนะครับ กดลงมาเลยนะครับ ค่อยๆไล่ นี่ครับไล่ ด้านนี้ ไล่มานะครับ นี่นะครับไล่ลงมา แล้วตรงด้านชายหน้าปีกมันก็จะเป็น เรียบนะครับ นี่นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ผมก็จะตัดซอยนิดนึงนะครับ เพื่อนะครับ ให้มันไม่ย่นนะครับ ด้านนี้ก็จะซอยนิดนึงนะครับ วางกับนี่แล้วก็ ซอยแบบนี้ได้เลยนะครับ อันนี้ถ้าใครไม่อยากจะติดสุดนะครับ ก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ ก็ถ้าเพื่อความ สวยงามนะครับ ก็แล้วแต่คนชอบ ผมชอบแบบนี้นะครับ ถามว่า ส่งผลก็ยิ่ง ก็สังเกตได้ง่าย ๆนะครับ เวลาที่เราติด นะครับ ถ้าติดสุดทั้งทั่วทั้งแผ่นนะครับ มันก็จะ ความแข็งแรงของปีกครับก็จะมากยิ่งขึ้นนะครับ ติดได้ทั้งหมดก็ยิ่งดีนะครับ ป้องกัน น้ำป้องกัน อะไรได้หลายอย่างนะครับ ส่วนเทคนิคการติดเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องติดแบบสไตล์ผมก็ได้นะครับ ก็ อันนี้ก็เป็นแชร์เทคนิคนะครับ เทคนิคการติดเทป OPP นะครับ ในสไตล์ นักบินน้อยของครูชาตินะครับ ก็เผื่อเป็นเทคนิคแนวทางนะครับสำหรับ ใครที่กำลังอยากจะฝึกทำเครื่องร่อนนะครับ ก็นี่นะครับ เป็นแบบนี้อีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะครับ ครับลำดับต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ การทำชุดพวงหางหรือแผนหางและก็แผนหางดิ่งนะครับ แผนหางนะครับก็ ใช้เป็น โฟมนะครับโฟมอัด3 มิลนะครับ แข็งแรง เอาอยู่ครับ ก็ความยาวนะครับ ความยาวด้านนี้ ความยาวนะครับ นี่คือความยาว ก็16 เซนนะครับอันนี้ด้านความกว้างนะครับ7 เซนนะครับ ก็วัดลงมา ตรงนี้นะครับ2 เซนขีดขีดนะครับ ตรงโค้งตรงนี้นะครับ เราใช้ นะครับ ก็ของที่เรามีอยู่นะครับ อย่างผมก็จะใช้เป็น นะครับเรียก OPP นะครับ วัดมุมโค้งตัดเลยนะครับ เพื่อความสวยงามให้มันเข้ากับปีกนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวก็จะตัดให้ดู ส่วน แผ่นหางดิ่งนะครับ ก็ เหมือนกันนะครับ วัดมานะครับ ผมวัดมา8 เซนนะครับ คือมันจะเท่ากันกับ ชุดพวงหางก็คือแผ่นหางระดับนั่นเองนะครับ เพราะว่า มัน นะครับ จะเท่ากันตรงนี้พอดีนะครับนี่ครับสังเกตดูนะครับมันจะเท่ากันครึ่งหนึ่งของ แผ่นหางระดับนะครับ ส่วนขั้นตอนการทำมันจะเป็นยังไงนะครับเราก็ ก่อนอื่นนะครับก็ให้ตัดก่อนเลยนะครับตัดเลยนะครับ ถ้า ภาษา เพลงยุค 90 ก็จะบอกว่าตัดให้ขาดเลยชับชับชับนะครับเพลงของ เจมหรือเปล่าครับน่าจะเจมเรืองศักดิ์นะครับก็จะออกมาลักษณะนี้ เสร็จแล้วนะครับเราก็ใช้อันนี้ครับผมนะครับ ผมใช้เทคนิคนี้นะครับในการ ตัดเลยนะครับเราก็ตัดเลย นะครับมันก็จะเป็นส่วนโค้งแบบนี้ อีกด้านหนึ่งนะครับเราก็จะใช้เหมือนกันนะครับ ถามว่าทำไมมันถึงจะเท่ากันให้เราเอานิ้วยึดนะครับตรงนี้ มันจะชนพอดีปุ๊บนะครับแล้วก็ ตัดได้เลยนะครับจะเท่ากันนะครับอันนี้เป็นเทคนิคที่ ผมนะครับ ฝึกนักเรียนนะครับก็ใช้หลักเทคนิคนี้เลยนะครับก็สามารถนำไปปรับใช้ได้เลยนะครับสำหรับ ท่านไหนอยากจะ ลองใช้ดูนะครับ หลังจากตัดเสร็จนะครับก็ผมจะใช้กระดาษทรายนะครับมา ขัดเพื่อให้ มัน แบบ smooth นะครับแล้วก็สวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ มันจะได้ไม่เป็นรอยนะครับ จะได้ smooth นะครับ ก็จะเก็บงานที่เราตัดนะครับบางอันมันอาจจะ เอียงนะครับพอเราใช้กระดาษทรายมาขัดครับมันก็จะนะครับเป็นโค้งสวยงามแบบนี้นะครับ ส่วนอันนี้ ก็ทำเหมือนกันนะครับถ้าอยากง่ายนะครับก็ให้ แบบนี้เลยนะครับแล้วก็ปากกาขีด แบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ นี่คือเทคนิคหนึ่งนะครับนี่ครับได้ก็ตัดเลยนะครับ ตัดเลย อันนี้คือวิธีที่ผมใช้อยู่นะครับก็ อันนี้มันจะเป็น หางตัว Y นะครับตัว Y เราก็จะมีการยกขึ้นให้มันเป็นตัว Y นะครับ ส่วนเป็นวิธีทำหางตัว Y นะครับก็นี่นะครับ เราก็บากเป็นร่องให้มันเป็นร่องสามเหลี่ยมลงไปนะครับยกปุ๊บยกขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นตัว Y นี่นะครับ Y กับแผ่นหางนะครับก็จะเป็น ลักษณะตัว Y นะครับพอยกขึ้น นี่นะครับ หลังจากที่เราทากาวไปนะครับเราก็จะประกอบนะครับ ยกนะครับ และเราก็จะได้ นะครับเป็นลักษณะของ หางตัว Y นะครับแบบนี้ ที่อยู่ข้างล่างนะครับ แล้วเราก็จะติดเข้ากับลำตัว นะครับแบบนี้ ส่วนลำตัวนะครับก็เป็น แท่งคาร์บอนนะครับที่ผมเคยทำคลิปไว้ก่อนหน้านี้นะครับ เบานะครับและก็แข็งแรงมากนะครับสำหรับ60กรัมนี้สบายนะครับสบายมากๆนะครับ ตัดออกไปนะครับเนี่ยส่วนที่ตัดออกไปนะครับก็เยอะพอสมควรน้ำหนักนะครับ ประมาณ4กรัมนะครับ3กรัมถึง4กรัมถือว่าเบามากๆนะครับ เมื่อเทียบกับ ก้านไม้กวาดนะครับหรือ เป็นแท่งคาร์บอนที่แบบ คาร์บอนนะครับก็ยังหนักกว่านี้นะครับเพราะว่าผมได้ทดลองแล้วนะครับ <laughs> ทดลองทำแล้วอันนี้ ผมว่าเหมาะมากนะครับมีการเคลือบนะครับเคลือบกันหักกันแตกมาอีกนะครับถือว่า คุณสมบัติเนี่ย เหมาะมากๆนะครับก็ มือใหม่นะครับลอง จำนวนมีจำนวนจำกัดนะครับผมไม่ได้เอามาขายแบบตั้งใจเอามาขายนะครับแต่ก็อยากจะแบ่งปันให้กับ ผู้ที่สนใจอยากจะลองดูนะครับยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาประกอบกันครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการนะครับ ประกอบชุดพวงหางเข้ากับลำตัวยังไงนะครับให้มันแข็งแรงนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับก็ต้องทากาวลงไป บริเวณ พื้นที่ที่เราจะติดกับลำตัวนะครับทากาวทำยังไงนะครับให้แข็งแรง ก็ต้องทากาวแล้วก็ทิ้งไว้นะครับประมาณ อย่างต่ำเลยนะครับก็5นาทีนะครับพอทากาวทิ้งไว้นะครับมันก็จะ ติดได้ง่ายนะครับ พอติดง่ายแล้วยังไม่ใช่ว่ามันจะ แน่นเลยนะครับ ก็ เสร็จแล้ว นะครับชุด แผ่นหางดิ่งนะครับก็ ให้เราเล็งนะครับเล็งให้มันเป็น ตั้ง ฉากนะครับ มันก็จะเป็นมุมประมาณ นี้นะครับ120นะครับนี่ครับ พอได้แบบนี้นะครับก็ให้กดลงไปนะครับกดให้มันแน่นขึ้นกว่าเดิม นะครับกด อันนี้ก็กดลงไป สังเกตดีๆนะครับให้เราเล็งให้มันเป็นได้มุมกันพอดีนะครับ ให้มุมกันพอดีตรงนี้ ไม่ได้พอแค่นี้ครับเราก็จะใช้ เทปกาวสับปะรดนะครับมาติดตรงระหว่างร่องนี้นะครับจะทำให้มันแข็งแรงขึ้นมาอีกนะครับนี้นะครับส่วนตรงนี้นะครับผมติดไปเนี่ยก็เพื่อ ความสวยงามและก็ แปลกตาดีนะครับผมชอบนะก็ ลองไปทำดูกันได้นะครับลองทำดูกันได้สำหรับลำตัวตัวนี้นะครับก็ ยาว <coughs> 59.5 นะครับ 59.5 ปีกนะครับปีกก็ มีความยาว 60 เซนนะครับหลังจากติดเสร็จนะครับก็จะ สวยงามใช้ได้นะครับสวยงามใช้ได้ เราจะมาประกอบ กันดูนะครับว่า นะครับสำหรับน้ำหนักนะครับก็ เขาระบุไว้ที่ 45 กรัมเลยนะครับน้ำหนักค่อนข้างหนักนะครับก็ประกอบให้แข็งแรงได้ และก็ นะครับเป็น ชุดฐานรองปีกนะครับตรงนี้ก็ สูงนะครับ 1.5 นะครับด้านหน้านะครับด้านหลังนะครับก็ 1.4 นะครับ 1.4 ครึ่งนะครับก็จะห่างกัน ครึ่งมิลนะครับครึ่งมิลนะครับนิดเดียวนะครับก็ เราติดนะครับเราก็จะติดเข้ากับ ชุด ปีกแบบนี้นะครับ เพื่อความ แข็งแรงนะครับ ก่อนอื่นมันก็ต้องทากาวทิ้งไว้นะครับก็สำหรับชุดโปหางมันจะติดเข้าลักษณะแบบนี้ครับ แล้วก็ใช้เทปสับปะรดติดเข้ากับลำตัวนะครับเดี๋ยวผมจะ ทากาวแล้วก็ทิ้งไว้แล้วทำให้ดูนะครับหางเข้ากับลำตัวเสร็จแล้วนะครับ เราจะประกอบชุดปีกนะครับ เข้ากับลำตัวแล้วนะครับคราวนี้ก็เดินเล็งให้ตรงนะครับเราจะเล็งให้ตรงกับชุดพวงหางก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยๆวางนะครับ อันนี้ต้องทากาวทิ้งไว้ก่อนนะครับ ทากาวตอนนี้ขั้นตอนนี้อย่าเพิ่งกดนะครับให้เราเล็ง ตรงนี้นะครับให้ตรงก่อนนะครับ ให้ตรงเลยนะครับต้องตรงนะครับ ขั้นตอนนี้ก็จะคล้ายๆกับ เครื่องบินพลังยางนะครับถ้าเราอยากให้เขาเลี้ยวอัตโนมัตินะครับเราก็จะสามารถทำชุดพวงหางนะครับเขาเอียงตาม ทิศทางที่เราต้องการ เลยนะครับแต่ ก็แนะนำก็ให้ทำตรงไปก่อนนะครับส่วนการปรับอยากให้เลี้ยวเดี๋ยวเราใช้ แผ่นหางดิ่งนะครับในการปรับเอาได้นะครับแล้วก็ชายปีกเอานะครับเนื่องจากว่านะครับเครื่องร่อนนะครับมันมี หางดิ่งนะครับมันก็จะปรับเลี้ยวได้ค่อนข้างง่ายอยู่แล้วนะครับก็เนี่ยครับเล็งให้ตรงนะครับตรงทั้งสองด้าน นะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ สังเกตได้ว่า ชุดพวงหาง นะครับกับ ปีกนะครับจะยก เท่าๆกันนะครับ ก็ เสร็จแล้วนะครับตรงนี้นะครับเราก็จะติดเทปใยสับปะรดอีกนะครับก็ ผมติด ให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับติดให้ดูเป็นตัวอย่าง หนึ่ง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  นะครับ เทคนิคการติดนะครับก็จะติดแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ เอาตรงกลางนะครับตรงกลางนะครับวาง ตรงแท่งคาร์บอน นะครับ ให้มันได้อย่างนี้ เสร็จแล้วนะครับ เทคนิคที่เราอยากให้สวยงามนะครับ เราใช้ไม้บรรทัดนะครับ ค่อยๆรีด รีดตรงนี้อย่าเพิ่งให้ติดมากนะครับนี่ครับ ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งก็ทำลักษณะเหมือนกันเลยนะครับ แล้วจะทำให้มันสวยนะครับ ตรงนี้นะครับ ให้เราเล็งอีกหนึ่งรอบนะครับ เพื่อความชัวร์นะครับ เพื่อความชัวร์ว่าปีกนะครับของเราจะได้ตรงๆนะครับ จะได้แบบแข็งแรงด้วยนะครับ ตรงและแข็งแรงด้วยพอตรงแล้วผมก็จะเอามือรีดนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับสำหรับเครื่องร่อนนะครับ 45 กรัมนะครับ ปีกกลาง 60 เซนนะครับ หางตัว Y นะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ช่องนักบินน้อยของครูชาตินะครับ ก็จะแบ่งปันเทคนิคดีๆอย่างนี้นะครับ ให้กับ สมาชิกหรือผู้ที่สนใจ นะครับ เพื่อ เขาเรียกว่า จะได้เกิดประโยชน์การนำไปปรับใช้ปรับสอนนักเรียนนะครับ ก็ มิตรภาพดีๆนะครับ จะมีแบ่งปันให้ตลอดไปครับ นักบินน้อยของครูชาติ ขอบคุณครับ